สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะดู หมอกสวยสวยวันนี้เพื่อนๆจ๋า เมื่อกี้ ตรงภูเขานู้นน่ะ มองไม่เห็นเลยนะคะเพื่อนมันจะ สีขาวหมดเลยตรงนั้นน่ะ เนี่ยตรงเนี้ยสีขาวหมดเลยจ้ะ ตอนนี้หมอกเริ่ม จางแล้วจ้ะเนี่ย วันนี้ Saosurin จะออกไปหาเห็ดเนี่ย แปดโมงครึ่งเก้าโมงนี่แหละเนาะดู หมอกสวยงามมากเลยจ้ะตอนนี้อากาศ เอ่อตอนนี้สิบสี่องศาจ้ะ ทะเลหมอกสวยๆถ้า Saosurin ออกไปตอนเจ็ดโมงนะเพื่อนๆมองไม่เห็นทางเลยนะ คือมันหมอกมันหนามาก ทางนี้ทางบ้าน Saosurin นะไม่ค่อยมีหมอก ทางบ้าน Saosurin นะไม่ค่อยมีหมอกหรอก แต่ถ้าทาง ทางเขาลูกโน้นน่ะทางคอมสดอบน่ะจะหมอก เขาอยู่สูงกว่าไง ทางโน้นน่ะคอมสดอบหมอกเยอะเยอะฝั่งโน้นน่ะ โน้นน่ะ ตรงนั้นน่ะจะหมอกเยอะมากตรงนั้นน่ะ เพื่อนจ๋า สวยงามมากเลยจ้ะ เห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหมหมอก สวยงามเนาะ ทางคำสะดอบอาจจะสูงกว่า แถวบ้าน Saosurin อีกจ้ะเพื่อนๆจ้ะ ฝั่งโน้นน่ะ เห็นไหมฝั่งนี้ก็จะไม่ค่อยมีหมอกจ้ะ ไปจ้ะเพื่อนๆจ๋าเตรียมตัว เตรียมตัวไปเก็บเห็ดโอ้ยไม่รู้จะได้เห็ดบ่น้อเนาะ แต่เมื่อวานเห็น ข้างบ้าน Saosurin น่ะ เขาได้เห็ด มาห้าดอกเด้อจ้ะ ไม่รู้เขาไปเก็บป่าไหนน่ะ กำลังออกตะมุตะมิตะมุตะมิเลยเนาะ เดี๋ยววันนี้ Saosurin จะออกไปหาเห็ดเนาะ อุ้ยสวยงามมากเลยจ้ะเพื่อนจ๋าดู เนาะ